ตึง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  I am engineer แล้วผมสามารถสร้างรถได้ ใช้ปืนเหรอ ไม่ ใช้ป้อมปืนเหรอ ไม่ ผมมาใช้รถต่างหากล่ะ Let's go let's เออโอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Welcome to Ability Wars อีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้ก็มีช่างแม่งอะใครสุดอ่ะผมจะมารีวิวไลฟ์ไลน์ ability เนาะ ability ก็อันแรกก็คืออันใหม่ที่มันเพิ่มเข้ามาเนาะเป็นแบบปกติก่อน บวม เออ ผมเรียกว่าบวม ability มันจะทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นเลย มันจะมีสอง skill skill แรกเราต้องแปลง เราแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ เด็กเออเออ I'm strong I have power แล้ว skill ที่สองเฮ้ย กลิ้ง เออ skill ที่สองคือกลิ้ง แค่นั้นแหละ แล้วก็สามารถตีแรงขึ้นได้ เออ แค่นี้ โอเค ไป ตัวต่อไป อันนี้มันจะใช้ประมาณหนึ่งพันหมัดมั้ง ประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่ะ เออ ถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ใช่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหมัด เอาล่ะ เรามาดู เออ เดี๋ยวค่อยดู signature เพราะกูเพราะกูจะให้ดูอันทีหลัง เออ bomb ผมมันก็จะใช้ ซี โฟร์ โง่เฉยแต่ผมรีวิวให้ก็ได้ เอ้ย ไม่ใช่อ๋ออันนี้มันจะได้จากต้องเล่นเออสกาย ต้องเล่นแบบทีมแต่แบบทีมมันไม่ค่อยมีใครเล่น มันไม่มีใครเล่นเลย ก็คือแบบผมอะเล่นกับเอออีก ไอ ดี หนึ่งใช่ไหมก็คือเอาอีกเครื่องมาแล้วก็ทำแล้วก็วิธีก็คือไปวางระเบิดที่ฐานศัตรูให้ได้ แล้วให้มันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่ทำจากเรานะ เออ เราจะได้นี่มา อันแรกคือ E วางไว้ Q ก็คือขาบีมไม่ มันต้องกด E อีกครั้งดิอันนี้คืออืมแค่แค่ให้ไฟ กูก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเอาไปนี่โยนระเบิดใส่คุณขาบีม ก็แค่นี้แหละ เออเออตึง ตึง ตึง เอาล่ะ ต่อไปก็คือ Defender วิธีก็คือมันจะมีพวกซอมบี้มาแล้วคุณต้องฆ่าให้ได้ประมาณยี่สิบตัวมั้ง เออ ถึงคุณจะได้ อันแรกคือบอลเหรอ มันก็จะเปลี่ยน skin เราเป็นแบบนี้ บอลเหรอ แบบนี้ แล้วก็โยนบอลได้ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้พวกมีมพวกนี้จาก Roblox มันมาจากไหนนะ อันที่สองก็คือ เอออะไรนักดาบเดอร์มั้ง เออ กูไม่รู้ กูอ่านไม่ออก กูอ่านได้แต่บอลเหรอ ไอ้นี่ก็จะใช้ดาบเป็นอาวุธเนาะ แล้วก็ฟันพวกมึงตายห่า ต่อไปก็คือธนูเออ เออ มันก็จะยิงธนูใส่มึงอะ ซึ่งผมอยากให้มันมีแบบดาบกับธนูมากเลยนะ คือแบบ ability ทั้งทีมีดาบกับธนูก็พอแล้ว อันนี้ก็คือ แคชเชียร์อะไรก็ไม่รู้ นี่มันสามารถมี skill ถ้าไม่ตายก็คือหมุนได้ นี่เนาะ แล้วก็จะกลับมาบอลเหรอ เย้เย้เย้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Defender มันจะมีพวกกองทัพซอมบี้อ่ะ แล้วมันจะมีถึง wave ที่เท่าไหร่นี่แหละห้าถึงสิบเนี่ย เออ แล้วก็ฆ่าให้แม่งให้หมด แล้วเราก็จะได้ เอาล่ะ เรามาถึง signature เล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 พอหลักกันแล้วนะครับพี่น้อง นั่นก็คือ firework นั่นเองก็แล้วมันก็คือ I am N I am engineer ผมตอนแรกผมคิดว่ามันสร้างป้อมปืนแต่ผมเห็นภาพแล้วมันก็เออกูก็งงเหมือนกัน เอาล่ะ building a car วิธีก็คือคุณเห็นไหมกด E มันสามารถสร้างสิ่งของได้ผมแนะนำให้ใช้คอมเพราะว่าคอมมันจะทำได้ง่ายกว่าโทรศัพท์อาจจะยากหน่อย นี่มันก็จะสร้าง และวิธีลบของออกใช่ไหมนี่นะ ปรับเป็น normal mode อันนี้คือเปลี่ยนโหมดนะ เออ มันก็จะมี cooldown ของมัน โอเคมา เรามาดู build mode กันเลยว่ามีของอะไรบ้าง อันนี้เป็นเออพื้นใช่ไหมพื้นก็วางไป มันสามารถติดกันได้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นในโทรศัพท์มันเล่นยาก เนี่ยมันติดกันได้นะบาง คุณต้องวางใกล้ๆกันให้มันแบบชนขอบ ต่อ เออ ไอพื้นเนี่ย มันจะวางได้ทั้งหมดสิบสองอันเว้ย โอเค มา ต่อไปก็คือกำแพง กำแพงจะวางได้ทั้งหมดสิบหกอัน และดูด้วยนะว่ามันกด R R ก็คือเป็นคานหมุนนั่นแหละ เออ ถ้าใครเคยเล่นเกมแนวสร้างๆอะไรพวกนี้ก็คงจะรู้แหละ อันนี้วางได้สิบหกอันเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูอันต่อไปก่อน กด Q เพื่อเป็นการสลับนะ อันต่อไปก็คือล้อ ล้อเนี่ยจะวางได้ทั้งหมดหกอัน แบบนี้ แบบนี้ ให้มันติดกันเนี่ยนะ ถ้ามันไม่ติดกันมันก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ แล้วต่อไปนั่นก็คือ เอ่อ อืม อะไร บอลลูน ให้มันติดด้วยนะ ถ้า ถ้าอยากให้มันลอยได้อะ ต้องให้มันติดแบบนี้ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ ถ้าไม่ขึ้นก็คือมันลอย มันติดไม่ได้ มันก็จะทำให้เราลอยได้ ไปในอวกาศที่มีแต่เธอนี่เธอจาโนบูบูฉันจะพาเธอลออ๋ออ๋อช่างแม่งอะต่อไปก็คือที่นั่ง ก็เอาไว้ติดกับไอ้ไม้ ไอ้พื้นนั่นแหละ เอาไว้ให้คนอื่นนั่ง ต่อไปก็คือที่ ที่ขับ เนี่ย มันจะวางได้แค่อันเดียว ส่วนที่นั่งจะวางได้สี่อัน โอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ส่วนวิธีทำลายก็คือกดเป็น normal mode โอเค แล้วก็กดตีเลย ตีตีสิ่งของมันจะพังเอง แล้วเรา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 รถที่ล่องไปในอวกาศอะ โอ้แย่ว่ะ เอาล่ะ เรามาลองสร้างรถกันเลยดีกว่า แล้วลองใช้งานว่ามันมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะ ถ้าเล่นในคอมมันจะมันกว่านี้อีก อะไรวะเนี่ย สีเขียวขึ้นทำไม ไอ้เพลงติดลิขสิทธิ์ โอเค โอ้ยลืมปิดเพลงเลย แม่มเอาล่ะเรามาลองสร้าง ผมวิธีวิธีสร้างรถให้มันได้ประสิทธิภาพคือสร้างสี่อันเว้ยให้มันติดกันใช่ไหม อันนี้มันสามารถชนคนได้ด้วยนะแต่คนสามารถทำลายของของเราได้โอเคก็คือมันจะเป็นรอยแตกอะถ้าคนอื่นมาตีอะแต่ถ้าเรานี่คือตีทีเดียวแตก โอเคมาเราลองสร้าง ผมจะสร้างกำแพงไว้ตรงหน้านี้เนาะแบบนี้ แล้วก็ต่อไปก็คือ ล้อ เดี๋ยวนะผมขอดูล้อก่อน ไป โอ้ย ผมไม่ชอบเล่นในโทรศัพท์เท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอัดคลิปดีไหมเออนั่นแหละ โอเค ผมไม่ได้วางแบบนี้นะจริงๆผมวางที่สี่ล้อแต่มันเป็นแบบนี้ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออพังไปซะ เรียบร้อย มาเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่สร้างเสร็จเลยแล้วกัน โอ้ยมันน่าจะนานแหละเออจริงๆผมจะตั้งที่นั่งให้มันอยู่ข้างหน้านะแต่ให้มันอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยแต่มันกลับด้านเฉยเออไม่เป็นไรหรอก เอาพัง โอ้ไม่นะมันจิบหายยิ่งกว่าเดิมอีกเมื่อกี้ผมตัดไปเพราะว่าล้อมันเป็นอะไรสักอย่าง อ่ะผมซ่อมแล้วมาดูกัน มา โอเครถได้แล้วรถพิการ let's go let's go ตึงหนึ่งตึงหนึ่ง let's go และสิ่งที่เราได้เรียนรู้นั่นคือแม้แต่เราสร้างรถมันลำบากแค่ไหน ยังไงมันก็พังอยู่ดีจบตึงตึงตึงเต้ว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 อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ซับด้วยแล้วก็แชร์ก็ดี กดซับกดทุกอย่างกดทุกอย่างที่มันกดได้โอเคก็ดีนะ แต่ผมไม่ใส่หรอกเออไป ลาก่อนคลิปนี้มารีวิวเออเออเออเดี๋ยว ทำไมมันแปลเป็นนักฆ่าช่างไหมโคตรเออลองมาลองมาดู quest กันเลยดีกว่านะ quest เราเสไอ้เสียว่าไม่ quest สามร้อยกูทำไมมันถูก reset ได้ก็ดีละ เออ ออกทะเลไปละ ลาก่อนเย็บเน่